อะไรที่พระเจ้าบอกเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่จะต้องรู้ อะไรตอบได้ไหม อะไรเอ่ย เรื่องเร่งด่วนธรรมะเร่งด่วนในชีวิต ยิ่งกว่าไฟไหม้ผมบนศีรษะ พระเจ้าถามว่าเนี่ยถ้าไฟไหม้ผมบนศีรษะเธอหรือไฟไหม้เสื้อผ้าอยู่เธอจะทำอะไรก่อน สาวกบอกว่ารีบดับไฟก่อนทั้งนั้นเลยพระเจ้าบอกอย่าพึ่งมารู้อันนี้ก่อนรู้อะไรใครทราบ อ่าข้างหลัง อริยสัจสี่เยี่ยมมาก <laughs> แหมต้องรับรางวัล <laughs> อริยสัจสี่ ใช่ไหม เป็นเรื่องเร่งด่วนในชีวิตจึงบรรจุอริยสัจสี่เข้าไปให้โยมได้สวด นะ เรื่องอะไรที่พระศาสดาสอนมากสอนบ่อย อาการละนันทิความเพลิน ก็เอาใส่เข้าไป อืม เอ่อ เรื่องอะไรที่พระเจ้าบอกอานิสงส์ไว้มากอานาปานสติ ที่โยม ทำก่อนต้นชั่วโมงนี่แหละแค่นั้นเอง นะบอกอานิสงส์ไว้มาก และยังบอกด้วยว่าเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ตถาคต อานาปาผู้เจ้าอยู่ด้วยอานาปารู้ลมหายใจเข้าออกไม่สุดยอดเหรอผู้เจ้าใช้เองทำเองเห็นนะ เดินตามรอยพระศาสดาเดินตามตรงๆนะ นั้นพระสูตรเหล่านี้จะถูกนำมาใส่ไว้ในหนังสือสาธยายธรรมเล่มนี้ นะเป็นช็อตเด็ดแล้วนะจำแค่นี้พอนะอ่า <coughs> เหลือเฟือแล้ว คำศาสดา ไม่ต้องรู้เยอะก็ได้ ใครรู้เยอะ ก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่สั่งสมอาวุธไว้มากอาวุธจะเยอะ นะ อยู่ไกลเหรอหยิบธนูขึ้นมายิงตายซะกิเลสนะเข้ามาใกล้แล้วธนูยิงไม่ได้ มีดสั้นปลายปึกตายซะกิเลสใช่ไหม เพราะพระเจ้าบอกไง ปหานาลาโมเธอต้องมีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดีโยมต้องยินดีนะในการประหารกิเลสนี่จัดการมาซะเข้าใจป่ะธรรมาราโมมีธรรมเป็นที่มายินดีปหานาราโมมีการประหารกิเลสเป็นที่มายินดี อัพยาปชาราโม มีการไม่พยาบาทเป็นที่มายินดี ต้องยินดีในการไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนโยมต้องยินดี นะปวิเวการาโมมีความวิเวกเป็นที่มายินดีเนี่ยมาอยู่ปฏิบัติธรรมวิเวกหลีกออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน นะ นี่ นิปปปัญจาราโม มีความไม่เนิ่นช้าเป็นที่มายินดีอย่าเนิ่นช้านะไม่ได้บอกให้รีบด้วยเห็นไหมอ่าไม่ได้บอกให้รีบคำพุทธเจ้าเนียนมากบอกว่าอย่าช้าอ่า <laughs> รีบไม่รีบไปคิดเอาเองบอกอย่าช้า <laughs> นะ อ่า อานาปานสติดับอกุศลได้ทุกชนิด นะ เวลาโยมจิตเอา เอาจิตกลับมาอยู่กับลมเนี่ย อารมณ์ต่างๆมันจะดับไปหมดเลยโยม นะ ดูผู้เจ้าตรัสตรงนี้เนี่ย อานาปานสตินี้แลอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นของรำงับเป็นของปราณีตเป็นของเย็นเป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรมอันเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไปให้ระงับไปโดยควรแก่ฐานะ นะ อ่า เหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมทำฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปได้โดยควรแก่ฐานะ เห็นนะ อืม เพราะนั้น อานาปาเนี่ยรู้ลมเข้าลมออกเนี่ยสามารถได้ถึงวิมุตติหลุดพ้นเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนวิธีอะไรเลยโยมรู้ลมหายใจเรื่อยๆขณะรู้ลมอยู่ปัจจุบันแล้ว นะแค่นั้นเอง อืม หรือไม่ก็ นะ ไปคิดเรื่องกุศล ใคร่ครวญโทษ ของอกุศลวิตกนี้ใช่ไหมอ่าใคร่ครวญโทษไปคิดเรื่องกุศล หาเรื่องอื่นคิด นะ ง่ายๆอีกอย่างโยนทิ้งก็คือมาเจริญอานาปาละนันทิ อยู่กับลมหายใจ นะนี่วิธีดับอกุศล นะ เอ่อ แล้วโยมก็พยายามพิจารณานะ มัน ไม่มีอะไร ดีงามสวยงามไปตลอด